กลุ่มทุนไทยนะคะที่เข้ามาบุกตลาดที่เฉิงตูแล้วนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เครือ CP เครือเซ็นทรัลบริษัทไทย President Food แล้วก็ล่าสุดนะคะ การเปิดสาขาที่เฉิงตูของธนาคารกสิกรไทยค่ะ โดยจะเน้นให้บริการลูกค้า SME ค่ะ สาขาเฉิงตูเป็นสาขาที่ 2 ของธนาคารกสิกรไทยในจีน ถัดจากสาขาเซินเจิ้น เน้นลูกค้า SME ซึ่งมีขนาดธุรกิจไม่เกิน 300 ล้านหยวน และพนักงานไม่เกิน 1,200 คน ธนาคารกสิกรไทยสาขาเฉิงตู ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อในปีนี้ไว้ที่ 180 ล้านหยวน
เราทำได้เฉพาะ ลูกค้ารายเล็ก แต่รายเล็กของจีนก็ไม่เล็กนะพูดตรงๆก็เข้าบริษัทเล็กๆ บริษัทขั้นกลางๆของประเทศไทย แล้วใบอนุญาตของเราก็ทำได้แค่นั้น แล้วเราก็ไม่ได้อยากทำมากกว่านั้นนะขณะนี้ เราไม่มีกำลังที่จะทำ รายย่อยอะไรไป ออกบัตรเครดิตอะไรนี่มันไม่อยู่ในวิสัยที่ธนาคารกสิกรไทยจะทำในประเทศจีนไม่แล้วก็ไม่เดือดร้อนที่จะต้องไปทำตรงนั้น ทำในส่วนที่เราทำได้เราทำได้ดี แล้วถนอมเลี้ยงอันนี้ขึ้นมาให้เติบใหญ่แค่นี้ก็ทำกันไว้ได้เป็นนานๆแล้วเพราะตลาดมันใหญ่เหลือเกิน แล้วความต้องการของ SME ความต้องการสินเชื่อและการสนับสนุนทางการเงินของ SME ในประเทศจีนนี่ก็มีมหาศาล ไอ้รูปแบบที่เราพัฒนากันมากับบินเฉิงเนี่ย ว่าจะปล่อยสินเชื่อกับ SME ซึ่งแต่ก่อนนี้ธนาคารจีนไม่แตะนะ ธนาคารจีนไม่แตะถือบอกเป็นช่องว่างอะตอนที่มาพบนักธุรกิจจีนระดับเล็กๆกลางๆเนี่ยมันก็พูดเหมือนกันบอกว่าแบงก์นี่ไม่สนใจ แบงก์คือเหมือนแบงก์จีนไม่สนใจ เราก็เห็นว่านั่นเป็นพอได้ยินก็หูผึ่งว่านี่มันสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราทำได้ แต่เราไม่กล้าทำคนเดียวตลาดนี้เราไม่รู้จัก เราต้องหาเพื่อนที่ไว้ใจได้แล้วก็ พัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมา แต่วันหนึ่งเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะเดินไปคนละทิศคนละทางก็ได้ ใช่ไหมก็ไม่ใช่ทุกสินเชื่อทุกรายที่ปล่อยเนี่ยเป็นที่ทำร่วมกันกับหมินเฉิงที่ทำร่วมกันก็มีที่เราหาลูกค้ากันมาเองก็มี นั้นสิ่งที่สำคัญคือเราสร้างองค์ความรู้สร้างประสบการณ์ของทีมงานของเราให้สามารถในสุดแล้วก็เราก็ไปได้ด้วยตัวเอง คือในที่สุดเราอยากไปจุดที่จะเป็นธนาคารท้องถิ่น ซึ่งมันต้องมีเครือข่าย ก็ผมว่าสัก3นี่ก็อยู่ในวิสัยที่จะพอพูดกันได้นะฮะ แต่เราก็ยังไม่ได้ไปถึงอันที่3แต่ที่สำคัญคือว่ามันต้องมีความแน่น ในรูปแบบของธุรกิจของเรา ที่สามารถยืนอยู่ด้วยตัวเองในตลาดนี้ ถ้าเป็นธนาคารที่ได้รับอนุญาตที่เป็นแบบธนาคารจดทะเบียน ท้องถิ่นแล้ว ก็คือ ถ้าพูดเป็นภาษากฎหมายคือ Kasikorn Bank China มันก็จะมีความคล่องตัวต่างๆมากมายในการหาเงินทุนในการหาเงินฝาก ในการปล่อยสินเชื่อต่างๆแต่มันต้องไปทีละขั้น
กสิกรไทยนะคะเวลาอยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็จะนึกถึงแบงก์ใหญ่
ครับ
นะคะแต่ว่าพอกสิกรไทยมาที่เมืองจีนจะเป็นที่เซินเจิ้นหรือว่าที่เฉิงตูก็ตามเนี่ยเป็นยังไงคะ
อันนี้ก็มาว่าตัวเองเล็ก ตัวเล็กต้องหา uniqueness นะ uniqueness อะไรนะเรา derive มันเป็นสาม strategy ใหญ่ๆนะอันแรกเราบอกว่าเราจะทำใน underserved market นะซึ่งถามว่าทำไมเราถึงขายเรื่องของเรามาโดยตลอดในเรื่องของธุรกิจ SME นะซึ่งมองว่ายังคงเป็นตลาดที่ underserved อยู่ในประเทศจีน โดยเฉพาะยิ่งในสิ่งที่แบงก์การแข่งขันของแบงก์ยังน้อยอยู่ด้วยนะครับ อันที่2เนี่ยนะครับเราจะทำเรื่องของ trade นะ international trade ระหว่างไทยกับจีนและจีนกับ AEC นะซึ่งเราเป็น hub อันที่3เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ การที่จีนเนี่ยนะฮะมาลงทุนในประเทศไทยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจากเดิมทีที่ไม่เคยติด rank เลยตอนนี้มีเป็นรองเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นนะเราก็จับกระแสตรงนี้ regional trade ระหว่างไทยกับจีนกับ AEC เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่กำลังมาถึง และมันก็พิสูจน์เห็นเลยว่ามันมาถึงจริงๆ มันมาแล้วมันอะไรนะออกดอกออกผลด้วย ไม่ใช่บอกว่าทำเป็น strategic direction แล้วก็รอเวลานะมัน turn into profit ได้เร็วมาก